สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางพ่อช่างคมเนาะค่ะ ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ เพิ่นจะย้ำตัวเก่าบ่ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอีหยังบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ้าว บ่าวเฒ่าคือมาก่อน
พอดีมาอัปเดตบ้านให้ FC
โอ้ย
อัปเดตให้เบิ่งแหน่
ค่ะ
ถึงใดแล้ว แล้วพอดีพอดี
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอากะส่ำนี้เนาะช่างเนาะ
จ้าพ่อ เป็นจังใด คือได้ยินว่าฝันดีบ่พ่อ
ครับ ครับ
ฝันว่าจังใดพ่อ
ฝันว่าได้ไปเปลี่ยนข้าวปลูก เต็มรถเลย
ค่ะ
50 กระสอบพุ้น
ป๊าด
รถไปจ้างรถลูกตู้จ้อยนะ ที่ครับ ไอ้มีคอกนะ
โอ้ ค่ะ
สิใส่ไปเบิดบ่ล่ะหำ ว่าซั่น เบิดว่าซั่น
จ้ะ แล้วทะเบียนปิกอัพเพิ่นตัวใดล่ะพ่อบัดนี้
จัก บ่ได้ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่
พ่อ ทะเบียนรถลูกพ่อตัวใดพ่อ
ว้าย บ่ จำบ่ได้หรอก
จำบ่ได้
ไปเบิ่งนิดเดียว
ค่ะ
เปลี่ยนแล้วบัดนี้กระดาษเลขไปจังซี่ล่ะอยู่หน้าเรา
จ้ะ
แต่ว่าเลขเขาเป็นเลข 93 บาทนี่ ตัวเดียว โคโล โตปากกาหมึกเขียวพอ
ค่ะ
แต่เก่าฝันเห็นเป็นตัวเลขบ่ค่อยอยากออกเลย แต่เก่าว่า
ฝันเห็น 93
เออ เขียนกระดาษ เขียนจังซี่เลย เขียนจังซี่เลยนี่
ค่ะ
เขียนมาอยู่หน้าเรา นี่เลขพ่อช่างคำนวณนะครับ นี่เป็นเทิงแบกเขาเทิงมีกระดาษเลขห้อยอยู่หน้าเรา
ค่ะ
เขียนจังซี่เลยล่ะนี่ไป
ค่ะ
เคยเขียนนะ แต่ว่าเป็น 93 นะ
เป็น 93
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอ๊ะ ตัวนี้มันสิเปลี่ยนเป็น 93 บ่ครับ
นี่บ่พ่อ 49 นี่บ่
ครับ
สิเปลี่ยนเป็น 93
มันสิเปลี่ยนบ่ในฝันนะ
โอ้
แต่อันนี้พ่อช่างบ่เปลี่ยนอยู่แล้ว
บ่เปลี่ยน ค่ะ
คือรูปตัวใดก็คือตัวนั้น
แต่ว่าฝันได้ แต่ว่าบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
บ่เพิ่ม
บ่เพิ่ม
เอา คือบ่เพิ่มรถพ่อ
บ่
ตัวเดียวหนึ่ง
มีแต่บอกจังซี่ละไป
ค่ะ ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นฝันว่า เห็นเลข เขียนเลขแม่นบ่พ่อ
ค่ะ เออ
93
เขียนไว้หน้าเราเลยเด้
เขียนไว้หน้าเราเลยว่าซั่นท่านผู้ชมค่ะ เอา
เอ้า
แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่เขียนลงให้เด้อค่ะ แต่ว่าให้ฟังเอาเนาะค่ะ 93 ตัวเดียว
กระดาษเอ้ยหมึกเขียวสิเลย
ค่ะ
ว่าเลยเว้ากับพี่บ่าวนึงว่าตัวนี้มันสิบ่กลับมาเป็น93บ่
ค่ะสามมันสิบ่เหลือบ่ติค่ะพ่อ ค่ะ
แต่เก่าฝันนี่มันบ่เข้านะบ่ออก
ค่ะ
บ่ออกกันตัวเลขนะ
ค่ะ
ฝันเห็นตัวเลขนะ
คันฝันเห็นตัวเลขบ่ออก
ฝันหลายเที่ย แต่ FC เพิ่นฮู้อยู่ถ้าช่างคมฝันเห็นตัวเลขบ่ค่อยออก
ค่ะ
แต่ว่าสิลองเบิ่งอยู่
โอ้ค่ะคันฝันจังซี่แม่หมูก็อดนำบ่ได้เด้อค่ะแม่นจะออกบ่ออกแม่หมูก็ ค่ะ <laughs> 93ที่พ่อ
93 ตัวเดียวหูรู้เลย
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่แกนี่เด้
แกนี่พร้อม
เออ
แก่เข้า
ค่ะ แกที่มันออกตัวค่ะพ่อตอนนั้นมันออก52ก็อยู่นี่เนาะ
เออ
25ก็อยู่นี่แล้วก็ออกตัวใดอีกเหรอก็อยู่นี่เนาะค่ะ อยู่หม่องเก่า
อยู่คู่นี่แหละนี่ที่มันมักอยากออก
ค่ะ แล้วบัดนี้พ่อมักคู่ใดบัดนี้
นี่แล้วนี่ตัวนี้แล้วนักนี่
โอ้
8448
ค่ะ
นักตัวนี้เลยจับพอสร้าง
ค่ะ
เพราะว่าได้ฝันว่าได้ไปนั่งคำนวณเลขอยู่กลางเฮียนเด้
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เขียนเลขอันหมู่นี้ดอกมีแต่ว่าคำนวณซื่อๆมื้อนี้สิมาฝันว่าสิมาคำนวณเลขอยู่เฮียนบ่าวเฒ่าเด้อว่าซั่น
ค่ะ อืมค่ะ
ว่าใส่ว่าตัวนี้มันตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นมันบ่
ค่ะ
ผมก็เลยจัดหนักออกงานกระทั่ง
ค่ะ แต่ว่าตัวเน้นให้กับ4958เนาะค่ะพ่อ ตัวที่เน้นให้ FC ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวพอสร้างเองมัก48เนาะค่ะ
อ่า
อืมมันสิบ่ผิดบ่พ่อ
เออมาตัวไหนจัดเต็มแล้ว
ค่ะ
มาเลย
มากบ่มากนะ
ค่ะ ส่วนมากพอสร้างเน้นจะบ่ค่อยออกตัวเน้นเนาะค่ะ จะออกตัวรองเนาะค่ะ
ตัวรอง
ค่ะ ตัวรองก็คือหาเก่าเนาะค่ะ
แต่ท่านที่ขีดเส้นได้ขีดไว้บ่ให้มา
อ๋อ
ให้มาเป็น
ค่ะ อืมพอสร้างหลอกเลยนะเนี่ย ค่ะ หลอกตัวเน้นตัวเนี่ย
เออ
ค่ะ
ว่า48มันมายากเลยบ่ขีด
ค่ะ ชอบส่วนตัวเนาะค่ะ
ทุกสำนักมาเริ่มอยู่ตรงแล้วตรงกันหลายแล้ว
เรียนจ้ะ
อาจารย์ดังๆก็สิมาทับหลายหลายแล้ว
จ้ะ
ตามผมเบิ่งอยู่
พอสร้างเพิ่นฝันที่ค่ะ ฝันว่าได้ไปเปลี่ยนข้าวปลูกที่พ่อ จ้ะแต่ฝันจังซี่นี่ก็
เปลี่ยนหลาย
แน่นอนอยู่เนาะ
50สอบบ่นี่ไหม
50สอบเต็มรถบักคิวเลยนะขั้นเสียควันครอบนะ
ค่ะ
บัดนี้กระดาษเลขก็ไปห้อยอยู่หน้าเล้า ก็เป็นเลข 93 เลยยังว่า
ค่ะ
เปลี่ยนข้าวกิน เปลี่ยนข้าวปลูก หรือเปลี่ยนข้าวมากิน
เปลี่ยนข้าวปลูก
ว่ามื้อเช้านี่กายมา เอฟซีก็ฝากเสื้อให้นี่
โอ้ เสื้อหยังล่ะพ่อ
เสื้อกีฬาว่า
โอ้ ใส่ตัวพ่อ ใส่ตัว โอ้ เอฟซีฝากชุดกีฬามาให้ โอ้ เอฟซีบ้านใดล่ะพ่อ เอฟซีบ้านใด
เอฟซีอยู่บ้านแล้วเพิ่น
โอ้
นำหลายงวด
ค่ะ เพิ่นละซื้อเสื้อมาให้ ค่ะ
สร้าง
โอ้
พอดีอยู่บุรีรัมย์พอดี
ค่ะ
อาจารย์อยู่บุรีรัมย์ก็ถือบุรีรัมย์อยู่ในเขต
ค่ะ
งามอยู่ว่าซั่น
ค่ะ งามแล้วเนาะ พอดีล่ะ ใส่มาผสมปูน <laughs> มาสาบปูนมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ ค่ะ เอฟซีเพิ่นฝากชุดกีฬามาให้ว่าซั่น ดีใจคักคุณพ่อ <laughs> ถืกใจแฮงว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะ <laughs> สิใส่สาบปูนมื้อนี้ล่ะว่าซั่น ค่ะ เนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อช่างเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าไปเปลี่ยนข้าวปลูกเนาะค่ะ พ่อช่าง ครับ เต็มรถเลยว่าซั่นค่ะ แล้วก็ไปเห็นเลข 93 อยู่หน้าเล้า อยู่กะลาดหน้าเล้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพ่อช่างเพิ่นบ่ลงให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ย้านเอฟซีสับสนเพิ่นว่า ค่ะ ท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคกับตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าพ่อช่างเพิ่นบ่เขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ได้ บ่ครับ บ่ลงเพิ่ม
ค่ะ บ่ลงเพิ่ม เอาค่ะ นี่เนาะค่ะ หวยพ่อช่างคมเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ค่ะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะ วิ่ง 4 กับ 5 เนาะค่ะ เน้นที่ 4 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สี่คู่เท่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม มี 49 59 48 58 พ่อช่างเพิ่นเน้นให้ที่ 49 กับ 58 เนาะค่ะ แต่ว่าชอบส่วนตัว 48 ค่ะ แล้วก็ฝันได้ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยเนาะค่ะ 93 แต่ว่าพ่อช่างเพิ่นบ่เขียนลงให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ย้านท่านผู้ชมสับสนว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าท่านใดจะเสี่ยงดวงกับเลขตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอบคุณพ่อช่างเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ